ก็ยังไม่อยากตายนะยังทำงานได้ไม่ครบ แต่ก็ประมาทไม่ได้ คงต้องมีสักวันที่พวกคุณมานั่งรอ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  แล้วก็ไม่เห็นว่าทำไมพ่อท่านไม่ตื่นสักที รอเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ตื่น แล้วพวกคุณจะทำกันยังไง สนทนาธรรมยามเช้าประเด็นชีวิตที่ประมาทไม่ได้ ต้องมีสักวันที่พ่อท่านไม่ตื่นขึ้นมา
ร้อยดวงใจ ลูกอโศกทั้งโลกลา
เมื่ออังคารที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หล่อล้นมาผนึก
ขอเชิญท่านรับฟังได้ณ
รวมร่วมประสาน
บัดนี้
คนนี้เนี่ยมานั่งอาตมายังไม่ทันตื่นเลย นะ
สี่สิบเก้าจุดสามเก้าค่ะ
มานั่งนี่ก็ นั่งไปนั่งไปแล้วก็ มารอว่าสักวันไหนอาตมาจะไม่ตื่นมา
ไม่รอค่ะ
ไม่ได้คิดเลยไม่อยู่ในในความคิดแม้แต่ศูนย์
ไม่ไม่อยู่
อ้าว
เลย
ก็นั่งไปนั่งไปก็นั่งรอ
ไม่ไม่ไม่มี
อ้าวต้องรอไป เอ๊ะไม่ตื่นอ่ะไม่ตื่น
พ่อครู
จะทำยังไงอ่ะ
นี่
เดี๋ยวถ้าหนังแน่นเขาปลูกเองค่ะ
หืม
ถ้าหนังแน่นปลูกเองค่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ใน
มาไม่ใช่ปลุกก็ไม่ตื่นอ่ะ
ไม่อยู่ในห้วงความคิดเลยค่ะ
ไม่ตื่นเลย
ไม่มีเป็นไม่มีอนาคตค่ะไม่ได้คิด
อะไร คนเราต้องถึงวันนั้น
ไม่ตื่นก็เรียกเรียกเรียกไม่รู้สึกตัวก็ทำใจ สี่สิบเก้าจุดเก้าเมื่อวาน
อ้าวเมื่อกี้มันขึ้นห้าสิบ ลงไปสี่สิบเก้าได้ไง
ย้ายที่
โอ้อีกนิดเดียว
สี่สิบเก้าจุดเมื่อวานสี่สิบเก้าจุดสามเก้า
เมื่อกี้มันห้าสิบอ่ะ
ค่ะ สี่สิบเก้าจุดสี่สี่
อ้าวสิบเก้าได้เหรอ
ค่ะ
ใกล้เคียง
เฮ้ยทำไมอันนี้ขึ้นสิบเก้าได้ตัวนี้
อ่า
ต้องตัดออกต้องตัดต้องตัดเอาหนึ่งกิโลนั่นนะมีทั้งกางเกงมีทั้งอะไรต่ออะไรหลายอย่าง
นะ
ไม่นั่งกิโล
รู้สึก
เท่าเดิมค่ะ เท่าเดิม
องค์ประกอบเยอะ
อืม ก็เหมือนเดิม
ทั้งคอทั้งอะไรทั้งรองเท้าทั้งอะไรตัดออกหนึ่งกิโล
ปัดโถเอ้ย
เครื่องทรงอย่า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 
หนึ่งกิโลเนี่ย
ไม่ทั้งหมดนั่นแหละ
อันนี้คือส่วนที่เพิ่ม
อ้าว ครับ ตามชอบโอ้โหน้ำหนึ่งน้ำสองมาพร้อม
ค่ะ
โอ้ อ๋อมันต้องเปิดสว่างมาดิ
เห็นพุงแล้ว
เห็นหงแล้ว มีแต่บักฮุง
มัน
เห็นแล้วบักฮุง
ไปเก็บบักหุ่ง
ที่อาตมากำลังอธิบายพวกนี้นะกำลังเอาโลกุตตรธรรมเข้ามาสถาปนาลงไปใหม่ ในโลก
กำลังซ่อมแซมกองอากาศ
ใช่กำลังซ่อมแซมกรองกองอากาศมันพิการหมดเลยมันไม่เหลือซากเลย อาตมาก็ต้องไปโอ้โห อาตมามันมีกองไปกองอากาศตัวเองไง ก็ต้องมา เอาส่วนนั้นส่วนนี้ของตัวเองออกมาใส่แทน เอามาใส่กรองแทน เอาจากที่อื่นไม่มี อ่าก็มีกระจกเงาก็คือพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นกระจกเงาของอาตมา <laughs> ก็หยิบออกมาใช้อ๋อไม่เห็นก็เอาพระไตรปิฎกเอากระจกมาส่องอ๋อมันอยู่ตรงนี้อ๋อหยิบมาใส่
แต่กระจกเงาวันนี้ก็ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ยังยังไม่ยังไม่
ยังไม่เต็มที่
เคลียร์ยังไม่เต็มที่
เก็บส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนละเอียดส่วนโอ้โหเยอะห้าสิบปีแล้วก็เก็บมาได้ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ก็ยังเห็นว่ามันก็ยังไม่ครบถึงยังยังไม่ทันอยากตาย ยังไม่ทันคิดว่ามันยังไม่น่าจะตาย แต่ก็ประมาทไม่ได้เราเดี๋ยวพวกคุณมานั่งรอรอรอหกโมงแล้วก็ไม่ตื่นเอ๊ะทำไม
พูดอย่างนี้แล้วก็
เอ๊ะทำไมพ่อท่านหกโมงแล้วธรรมดาก็ต้องหกโมงก็ลุกขึ้นมา หกโมงห้านาทีเอ๊ะพ่อท่านคุณจะทำยังไงหกโมงห้านาทีแล้วก็ยังไม่ลุกขึ้นมาทำไม
จะเขย่าตัว
<laughs>
วันนี้ถามสองรอบแล้ว
เคยมีแค่ความคิดว่าเอ๊ะเราจะตายก่อนหรือเปล่า เราจะอยู่ได้
ตายก่อนได้ไงคุณอายุน้อยกว่าอาตมาคุณก็ต้องผู้หญิงน่ะตายยากนะผู้ชายตายง่ายผู้ชายตายก่อนผู้หญิงตายช้า
เพราะท่านไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายแล้วค่ะ เหนือแล้วค่ะเหนือ
<laughs> เป็นกระเทยเหรอ
ไม่ไม่ใช่
<laughs>